จะกดไลค์ให้เธอทุกวัน จะกด love ให้เธอทุกคืน จะไม่ขอนอกใจไลค์คนอื่น ก็ผีนักปลือจะกด love แต่น้อง เธอไปกินไปเที่ยวที่ไหนไปกับใครเมื่อไหรเหมือนได้ไปกับเธอ ตั้งแต่เช้ามากดไลค์เป็นหมื่นให้น้อง love จีบคงกดไลค์เป็นแฟนไม่ยอดรักไม่ยอดไลค์อย่าขอใจได้ไหมเธอ จะกดไลค์จะกด love จะดูเยอะ love อยู่นะครับ ก่อนนอนสไลด์ดูแต่หน้าน้องมือถือสั่นร้องก็น้องโพสต์ที ให้จริงๆโอ้ยแต่ลูกน่ารัก ที่อยากจะควักหัวใจให้เธอ จะเก็บเงินนอนคอนโดหรูไม่ให้คุณหนูต้องมาลำบากละโน จะไปกินไปเที่ยวที่ไหนไปกับพี่เมื่อไหร่มาฝากให้เธอเอง ไม่ยอดรักไม่ยอดไลค์อย่าขอใจได้ไหมเธอ จะกดไลค์จะกด love จะลืมเยอะ ไม่ยอดรักไม่ยอดไลค์อย่าขอใจได้ไหมเธอ จะกดไลค์จะกด love จะดูเยอะ love อยู่นะครับ แก โอ้
ว้าว ว้าว
อยากเสียงปรบมือดังๆหน่วยพยาบาลให้earthmix ด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับน้องชาย
เก่งมาก
เหมือนภาพตัดเหมือนกันนะเมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ทำไม
มองไม่เห็นอะไรแล้ว
ค่ะเป็น2 นาทีนะคะที่ยาวนานที่สุดในชีวิตคุณแล้วเนาะ
ครับผม
นะคะ อายุอานามเราอะเนาะ
พักเหนื่อยก่อน พักเหนื่อยก่อน
ยกโยกไป
ได้ครับ
โอเค
คุณยังไง
สุด
ไม่ใช่มาที่มีกันก่อน
สนุกไหม อ่ะมิกไงครับมิก
มันเกิดเหตุการณ์เหมือนตอนซ้อมไหมคะ
อ่า
ถูกต้อง
เอาจริงเหรอ
เราพูดได้ไหม
มันพูดได้ไหม
เราไม่พูดดีกว่า
เอาดูท่าได้ไหมอ่ะดูท่าได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้ว อ่ะน้องมิกอ่ะ ซ้อมเพลงนี้มาหลายครั้งมากแล้วเวลาซ้อมทีไรเนี่ยมักจะเกิดอาการหนึ่งอาการขึ้น
ครับ มันคือแบบประมาณนี้
อาการอะไรครับ
นั่นก็คือว่าเป็นตะคริว แต่คุณนะคุณทายนะตะคริวอะไรจะเกิดกับมิกคุณว่า
ให้ทายดูจะคิวอะไรครับ
อยู่เลยฮะ
เฮ้ยมันรู้ได้ยังไงอ่ะ เหมือนเราอยู่ตอนซ้อมเลยอ่ะ
อยู่แฟนฟันก็เป็นตะคริว
ไม่แล้วมันเป็นตะคริวกับเราด้วยนะเออ
กล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรง
แต่เราก็เต็มที่สุดๆเต็มที่สุดๆนะคะคุณ
สุดๆครับ
อะไรครับ
เหนื่อยเหนื่อยให้เอาหายใจนิดนึง
เหนื่อย
อันนี้พูดหรือยังคะเนี่ย
ให้เอาหายใจนิดนึง
ยังเลย
อ๋อยังเลยยังเลย
ก็เพลงนี้เราตั้งใจให้ทุกคนได้สนุกกัน
ครับ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่ามิกกับเบิร์ดเนี่ยเลือกเราอยากได้เพลงแบบสนุกสนุกมันๆโจโจบ้างเพราะว่าเพลง
อ่า
ใช่
ที่ผ่านมาก็คือน่ารัก
ค่ะ
เซ็กซี่
ค่ะ
ต้องมีโจป่ะ
อ่า
ครับ
อ่าแล้วไป
ต้องมีครบรส
แล้วพูดแล้วทำไมหอบไปด้วยคะเนี่ย
เขาใช้แรงเยอะเมื่อกี้เต้นนี่ใช้แรงเยอะมาก
แก
เต้นด้วยกันป่ะ
การวิ่งไปวิ่งกลับเนี่ย ไม่ใช่ใกล้นะ
ครับ
เข้าใจหรือยังว่าเมื่อกี้เขาเล่นเกมเป็นยังไง
อ๋อ เล่นไปด้วย
เล่นกันแต่ว่าเต็มที่นะขอเสียงปรบมือให้
ครับ
earthmix อีกสักครั้งหนึ่งนะ คะ
One more time, guys. Let's give them a big round of applause.